อันซอมหรือข้าวต้มมัดมีลักษณะคล้ายข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดของไทยในภาคกลาง แบบหวานก็จะเป็นอันซอมเจกหรือข้าวต้มมัดกล้วย ชาวบ้านจะใช้ใบมะพร้าวอ่อน เซลาะโดงห่อส่วนผสมมีข้าวเหนียว แช่น้ำไว้ใส่เกลือเล็กน้อย มะพร้าวขูด มีไส้ข้างในทำด้วยกล้วยสุกแล้วห่อด้วยเชือกฟาง สมัยแต่ก่อนจะห่อด้วยดอกไม้ไผ่ ขนวย ห่อเสร็จแล้วก็นำไปต้มในหม้อใบใหญ่หรือปี๊บ ชาวสุรินทร์นิยมห่อข้าวต้มมัดเพื่อทำบุญในโอกาสต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลแซนดนตา ชาวบ้านจะนำอันซอมไปใช้ประกอบพิธีกรรมแซนดนตา ทำบุญเดือน10 ทำเพื่อเซ่นผีปู่ย่าตายาย ตามความเชื่อของชาวเขมร ที่ว่าเมื่อถึงเดือนเทศกาลแซนดนตา แล้วต้องทำพิธีแซนดนตา ถ้าใครไม่ทำพิธี ผีปู่ย่าตายายจะสาปแช่งให้ทำมาหากินไม่ขึ้น อันซอมหรือข้าวต้มมัดจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เพื่อประกอบพิธีกรรม แต่ละครัวเรือนจะห่อข้าวต้มมัดจำนวนมาก ส่วนหนึ่งเพื่อใส่ในกระเชอ เพื่อนำไปวัด และบายเบนไว้สำหรับดนตาที่บ้านเรือนของตนเอง และเตรียมกันจือเบน กระเชอเบน หรือกระเชอเบนไปที่บ้านพ่อแม่ของตนหรือบ้านบรรพบุรุษที่เรียกว่าจูนกันจือเบน ส่งกระเชอเบน การห่อข้าวต้มมัดจำนวนมาก ส่วนใหญ่ชาวบ้านนิยมห่อเองไม่นิยมซื้อหาในตลาด การห่อข้าวต้มมัดจะต้องช่วยกันทั้งคนเฒ่าคนแก่และบุตรหลาน พอต้มข้าวต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาแซนดนตา และพิธีแซนดนตาก็จะมีเครื่องหลายอย่างเอาไว้เซ่นไหว้ ดีค่ะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ